เมื่อฉันเล่น Home Sweet Home Online ครั้งแรก
แกแอบกลัว อุ๊ยกดผิดไม่ใช่ผีค่ะกดผิดอุ๊ยเสียงอะไรเจอแล้วเหรอตัวอะไรหนูอย่างเงียบ
เบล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 
ว้ายเบลในตาแม่เบลในตาเบาแล้ววะ
ประตูปิดประตู
ว้ายอะไรว้ายมึงแล้วกู มึงมันวิ่งเร็วไปปะ มึงมานี่อีบ้า แกมันมาแล้วอีกเวน แกจะกลัวมาก แม่ทำไงดี
ผีเปียโนผีเปียโน
แกมันไล่ไม่หยุดเลย แม่ แม่ถามจริงแม่อุ้ยอุ้ย ว้าย นี่แน่ มาดิเลยแก โว้ยแกไม่กลัวมาก อะไรกินอะไรล่ะอีแกแกหายตัวปะอย่าหายตัวนะ กูไปอย่างนี้เลยตรงๆแวะอยู่นี่ อุ้ยอะไรอะไรอุ้ยเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า เออพันไป อะไรล่ะอีแกแล้วมันจะทำทำไมล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทูบมานี่
ถอยไปถอยไป
มึงมันไม่ได้ตามกูปะโอ้ยมึงตามกู มึงมันตามกู อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงอย่าเลี้ยวได้มึงเลี้ยวมาทางนี้ทำไมล่ะวะ เอาเหอะของเขิงเอาน้ำมานี่ มึงมันตามกูจริงด้วยมึงน้ำยาวิ่งเร็ววิ่งเร็ว มึง เอ้าอันนี้คืออะไรข้าวสารช่วยอะไรข้าวสารเสกช่วยอะไรอุ้ยแม่ ไปเลยหนึ่งแบต อุ้ยแกหนึ่งแผล ทำไมมันแรงขนาดนี้น้ำยากีอุ้ยอีเวนหยิบไม่ได้วิ่งผ่านมันแล้วมาช่วยกูด้วยค่ะ
ยังไง
แม่ รี stamina ก่อน ไป ไป ประตูปิดไป ว้ายแกเอาไงอะมันแกมันมาทำไมมันไม่ไปไหนสักทีวะ ไปเลยว้ายลงไม่ได้แม่ลงไม่ได้ทำไงไม่อยากอยู่แล้วมึงไปเอาคนอื่นบ้างเซ่ นี่มันตาแรกนะเว้ย อุ้ยเว้ยแม่แรงมากนางวิ่งเลย
ตันแล้วตันให้แล้วตันให้แล้ว
ขอบคุณมากค่ะแม่มันเอาฉันตายหรือเปล่าอ่ะโอ้ย
เปลี่ยนต้นไม้
เข็มอยู่ไหนวะ
โอ้
เข็มไหนอะ
นายยามจะตุยนายยามจะตุยแล้ว
จุดปักธูปสิเว้ยอ่ะไม่แม่มันไม่ได้ มันไม่มีธูปให้ปัก ยาอยู่ไหนยาอยู่ไหนวะ
เบื่อ นายยามตุยไปเลย
วิแกฉันเจอโหนี่ถูกตั้งนานปะ โอ้โห
นี่ก็นานเหมือนกันค่ะหนู
ข้างหลังปะ ข้างหลังปะ ยายเบลมันแรงมาก ยายเบลแรงฉ่ำมากโอเคชุบตัวฮะชุบทุกคนฉันก็พอเล่นเป็นอยู่บ้างนะแม่ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เล่นเป็นเลยนะข้าวโพดมาเลยฉ่ำกิน อุ้ยแม่ฉันเจอธูปแล้วแม่ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ฉันไม่ skill check อะไรฉันกดก่อนเลยไม่ต้อง skill check ให้มันสเกรส skill check ค่ะดิฉันกดอุ๊ยอะไรยามอะไรอย่ามานะ
นายามพันใส่สินหมดอ่ะ
อุ๊ยอะไรใครเพื่อ แม่
อย่ายุ่งกับยาม
แกมัน อุ๊ยแกอุ๊ยบึกอุ๊ยแกตาย สวดแป๊บ แกสวดไปเลยสวดเลย ไม่เอา
หาที่ฮิวอยู่
skill check ทุกคนเทคนิคฉันคือไม่เอา skill check ค่ะ สวดเลยสวดไป สวดต่อหวานหวานเอ้ย แม่ขออนุญาตวิ่งก่อนนะไม่ไหวละนะคะน้ำวนมานี่เลยค่ะ แกฉันขออนุญาตหนีเลย สวดต่อหวานหวานเลยแม่ว้ายเจอเลยแม่ มาดิ มาดิแกเจอแน่ทุกคนห้ามออกนะคะเราต้องคิวมันเราต้อง rescue this love อย่ามานะผู้เล่นใหม่ก็เก่งได้ค่ะหนู เมือกูได้อันนี้ต่อยมวยกูได้ต่อยมวยมาเลยขนมต้มมัดเริ่ม ก็ไม่รู้อ่ะอุ้ยขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญนะคะคุณออร์ต
เอ้า
อะไรอ่ะอุ้ย
เฮ้ย นะโอ้
yes ตาแรกของเรา ลดมากเลยอ่ะ
เล่นมาทั้ง เล่นมาเมื่อวานทั้งวันไม่เห็นชนะเลยงง
แกไม่ชนะเลยแล้วพอมาถึงชนะ